อืมอัดคลิปอยู่ไหม น่าจะอัดอยู่มั้ง อืม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่กับผมคิวกับเกม Seven Knights นะครับ อ้าว หรืองั้นจะปิดเสียงก่อนมาลงคลิปนะครับเนี่ย แป๊บนะครับ เอาละครับ มาละ เมื่อกี้แค่ไปปิดเสียงแจ้งเตือนนิดหน่อยครับ สวัสดีครับ โทษทีนะครับ พอดีช่วงนี้เจ็บลิ้นอยู่ ฟันบาดลิ้นนะครับ <laughs> คงพูดเสียงไม่ค่อยดังนะครับ หรือพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อืม ง่ายๆคือมันเจ็บลิ้นนะครับ ขยับฟันไม่ได้ด้วย ฟันมันบาดลิ้น เจ็บไปหมดเลย เอาเหอะ อืม เอา พอดีผมจะมาเล่นนะครับ พอดีมันเป็นเกมที่อัดคลิปได้ง่ายดีครับ เอาเปล่าครับ มันลื่นดีครับ เกมอื่นมันกระตุก มีเกมนี้เกมเดียวครับ ที่มันลื่นอยู่ ก็ถือว่าดีไปนะครับ โห สามดาว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับเนี่ย ได้แต่เงียบ อืม คิดไม่รู้ คิด เอ้ย ไม่คิดไม่ออก อืม คิดไม่ออกจะพูดอะไรดี เอาเถอะครับ พอดีผมเพิ่งได้ตัวใหม่ๆมา ค่อนข้างหลายตัวอยู่ อันที่จริงก็มีกลุ่มหลักๆ ทีมหลักๆนะครับ คือทีมหนึ่งเนี่ย ทีมหลัก นี่ครับ พอดีผมเพิ่ง เออ ง่ายๆคือผมเล่นจนอัปเกรดจนเสร็จสับเลยครับ แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย แค่นั้นแหละครับ <sighs> ไม่รู้จะมาทำไม ถ้าคิดจะใช้จริงน่าจะควรจะมีสักสองสามตัวนะครับ แต่มันก็ไม่พออีกอะ เอาครับ มาเริ่มเลย ผมจะเล่นมันดัดง่ายๆ ง่ายก่อนนะครับ ก็เล่นจะจบแล้ว ช่างมันเถอะ จัดด่านง่ายมาก่อนครับ ผมแค่จะมาเล่นไอ้นี่ อัพเลเวลตัวละครเฉยๆครับ ก็ใช้ทีมสองนี่แหละ เลเวลดูดิครับ แต่แต่ละตัวละคร มีตัวหนึ่งที่อัพยากสุดเลยครับ ตัวที่ใช้ดาบอะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ผมไม่ ผมเล่นไป เอ้า เฮ้ย
Target terminated.
ไม่พึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลทีแรกผมสงสัย เอ้าทำไมเลเวลยี่สิบเอ็ดเอง นี่ได้มาก่อนในพวกนี้อีกนะครับ พวกนี้เลเวลยี่สิบเจ็ดกันไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ส่วนเลเวลสามสิบนี่ผมใช้อยู่แล้วครับ ผมใช้นานแล้ว แต่ตัวที่เนี่ยดิ ผมสงสัย มันน่าจะได้เลเวลสิบเท่ากับตัวหลังที่เลเวลสามสิบนี่ครับ อืม อีกอย่างเลื่อนคงน้อยด้วยนะครับ โดนโจมตีทีเดียวไปเลยครับ จบเลย <laughs> ง่ายๆแค่นั้นแหละ เอาครับ มาเริ่มเลย ไม่ค่อยมีตัวละครอะไรใหม่ๆเลย ก็ตัวใหม่แล้วนะ ตัวที่ใช้อยู่ อากาศร้อนจังนะครับเนี่ย ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วย ก็คงไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ อ่ะจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้อัดหรอกเถอะ อุ้ยเสียงดังไปไหมครับเนี่ย ลดเสียงก่อน โอ้นั่นปิดเสียงแล้วนี่ครับ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยเร่งเสียงทีหลัง ถ้าได้ยินเสียงอะไรแทรกขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่อัดให้ถึง สิบห้า นาทีแน่ครับ ต่ำกว่าหรือเลยก็ไม่รู้สิ เอาครับ อืม พูดลืมใช้ skill ไปเลยครับ <laughs> เอาจริงๆผมพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้ เอาไวจัง จริงๆผมมาแค่ ผมเล่นพวกนี้แค่อัพเลเวลแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นนะครับ เลเวลเต็มแล้วนะ ถ้าเลเวลมันเต็มแล้วนะครับ ถ้าพวกนี้ด่านพวกนี้ผมจะเล่นแข่งกับเวลาไม่ก็อย่างอื่น เอาเถอะครับ พอดีว่าฟันมันโยกครับ ไม่รู้ฟันแท้หรือว่าฟันน้ำนมมันจะหัก อุ้ยนั่นไงครับ โดนลดเลือดซะ นี่ โอ้โห นี่ต้องรีบจัดการให้เสร็จนะครับเนี่ย เอ้า โอ้โห เฮ้ย ลืมไปเลยครับ ว่าตัวนี้ก็สามารถฟื้นพลังได้เหมือนกัน มีทั้งสองตัวที่ใช้ฟื้นพลัง นะด่านเดียวเหรอ นึกว่ามีหลายด่านสิครับเนี่ย ไม่ใช่ดิ ไม่เรียกว่าด่าน เรียกว่า turn หรือเปล่าครับ น่าจะ turn นะครับ เออ นี่กี่โมงครับเนี่ย <laughs> ลืมดูเวลาเมื่อกี้ก็นี่ เอาเถอะครับ ช่างมันเถอะ ว้า ตัวละครเต็มซะละ ขายครับ เล่นเกมแบบนี้ ผมเล่นเกมได้ ไม่ค่อยอยากขายสามดาวเท่าไหร่ครับ ผมจะเก็บไว้เอฟเลย <coughs> สำลัก น้ำลายตัวเองครับ พูดไปพูดมา ก่อนมาอัดคลิปก็ไม่ได้เอาเตรียมน้ำไม่ได้อะไรมาเลยครับเนี่ย ไม่ได้กินน้ำด้วย ฟันก็บาดลิ้นอยู่นั่นแหละครับ เจ็บไปหมดเลย อืม สามดาวผมจะเก็บไว้บวกไม่มีตัวละคร บวกหนึ่งบวกสอง ไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่สามดาว อืม ผมไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับ ผมก็เลยไม่คิดจะอัพมัน จะขายมากกว่า เพราะว่ามันไอ้นี่กว่าด้วย ง่ายกว่า ขายนี่ดีกว่า ผมไม่ค่อยอภิรมย์ขายสามดาวเท่าไหร่ ราคามันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แถมยังอะไรนะ มันดีด้านบวกตัวละครมากกว่า อืม เปิดเสียงเกมหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห กลุ่มนี้มีฮิวตั้งสองคนนะครับเนี่ย
One false move results in
สองตัว อืม ตัวละคร กี้ผมพูดอะไรป่ะครับ ช่างมันเถอะ อัดไปแล้วแปดนาที เอ้า ตายแล้วครับตัวละคร แย่จัง ต้องคืนชีพครับงานนี้ เอ้า
Revenge is all that is left.
ยังไงก็ได้สามดาวเพราะผมเล่นไปแล้วครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเพิ่งลบไปแล้วก็โหลดมาใหม่ โอ้โห นอนผมเล่น <coughs> ย้อนกลับไปเล่นพักใหญ่เลยครับ ด่านง่ายผมเล่น ทิ้งไว้หนึ่งดาวสองดาวครับ คิดดู ต้องย้อนกลับไปเล่นใหม่ให้ได้สามดาวทุกด่าน เอาจริงๆ แค่กลับไปอัพเลเวลตัวละครเฉยๆครับ <laughs> ก็เล่นเล่นอะไรไปเรื่อยครับ ช่วงที่เพิ่งโหลดมาผม ก็นู่นนี่นั่น เอาเถอะครับ เสียงเบาช่วยไม่ได้นะครับ จะให้ทำไงได้ คนมันไม่มีไมค์ติดอยู่ที่โทรศัพท์เลยครับ จริงไหมล่ะ ถ้าพูดเสียงเบาก็คงไม่แปลกเลยครับ คนที่เล่นโทรศัพท์ ยกเว้นเอาไมค์มาติดโทรศัพท์นะครับ มันจะเสียงดังกว่า ที่แรกผมคิดว่ามีสอง turn ตลอดเลยนะครับ ปกติผมจะเล่นอยู่สอง turn แต่เจอ turn เดียวนี่ก็ โอ้ จบเสร็จแล้ว
Target terminated.
นี่ผมเล่นแบบยาวๆเลยหรือเปล่าครับเนี่ย แถมเล่นไวด้วย ก็ทำไงได้ตัวละครมันอัพเต็มไปแล้ว แถมตัวละครก็ดีๆทั้งนั้นด้วยครับ ไม่เหมือนตอนแรกที่มีเพียงสองดาวสามดาวหนึ่งดาวอย่างเงี้ยครับ ตอนเริ่มแรกนี่โอ้โห หลายด่านที่ได้หนึ่งดาวครับ มีหลายด่านเลย ตอนนั้นช่วงนั้นยากมาก แต่ตอนนี้สิครับ โอ้โห ยิ่งเจอหกดาวฟันฉับเดียวในด่านง่าย จบเลยครับ อ้าว เต็มอีกแล้ว คราวนี้อุปกรณ์ นี่ผมก็ไม่ค่อยอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ ถึงแม้จะเป็นหนึ่งดาวก็เถอะ น้อยราคาน้อยครับ แต่ก็ช่างมัน เฮ้อ อัดไปแล้วสิบเอ็ดนาที โอ้โห มี turn ศูนย์ด้วยครับ น่า turn หนึ่ง turn หนึ่ง นี่ก็ turn ศูนย์ มันขึ้นเลขศูนย์ อ่ะครับ turn หนึ่ง เล่นเริ่มแล้ว ดัน พวกน้ำแข็งนี่ยากนะครับ รู้ไปยังไง อ่ะ ทุกคนคงรู้แล้ว ถ้าเกิดโดนโจมตี ไม่แช่แข็งก็นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น ช่างมันเถอะครับ
Results in
อืม ไหนเขาลอง อันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เหมือนว่าถ้าจะไม่ผิดจะฟื้นฟูทุกคนในทีมเลยนะครับ แม่แต่โชคร้ายหน่อย คือมันหกดาวมันอัพได้แค่ครึ่งหลอดเองครับ เลือด อยากให้เลือดมันเพิ่มขึ้นกว่านี้หน่อยนะนะ แต่ไงส่วนได้ก็ต้องมีส่วนเสียนะครับ อ้าว จบซะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
Terminated.
เดี๋ยวต้องไปรับอัพเลเวลตัวละครอื่นอีกครับเนี่ย โอ้ โอ้ เออ พอดีว่ามันว่างนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปซะเลย ช่วงว่างๆนี้ต้องอัดคลิปครับ แต่ก็พูดเสียงดังไม่ได้นะครับ <laughs> ยังไงก็พูดเสียงดังไม่ได้อยู่ดี เอาเถอะ อ่ะ นึกว่าตัวละครเต็มแล้วสิครับเนี่ย เมื่อกี้เห็นได้มันหนึ่ง เอาครับ เหมือนว่าใกล้ใกล้แล้วครับ อันจริงตอนนี้ก็หิวน้ำนะครับเนี่ย ก่อนจะมาอัดคลิปก็ดันลืมกินน้ำ แถมไม่ได้เอาน้ำเข้ามากินซะด้วย โอ้ จบไวจัง เอิ่ม เอาครับ มันเริ่มเลย ต่อไป พื้นที่ต่อไปครับ มา อ่า เฮ้เฮ้เฮ้เออ ขอโทษนะเก็บ เออ ขอแป๊บหนึ่งครับ อืม โอเค มาแล้วครับ เมื่อกี้แค่วางโทรศัพท์ พอดีเสียงมันกรึบกรึบ ผมก็เลย ผมกะแค่จะปิด อะไรนิดหน่อยครับ ก็เลย หยุดอัดไปพักแป๊บหนึ่ง โอ้ ไวจังนะครับเนี่ย แป๊บเดียวเอง แต่ skill นี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการใช้ตอนนี้ครับ
Target terminated. Soul Slayer mode.
นี่เขาเรียกว่าเล่นแบบให้จบเลยล่ะครับ <laughs> โอ้โหดี อ่า จบแบบรวดเร็วครับ นี่แหละเขาเรียกว่า เร็วจริง โอ้ สิบห้าทีละ เอาเหอะ วันนี้เล่นได้หลายด่านเลยนะครับเนี่ย ภายในเวลา สิบห้าที คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนี่ผมเล่นอะไรไปนะครับ ผมลืม ช่างมันเถอะ พอดีมีคนเปิดทีวีเสียงดังดังครับ ถ้าเกิดมันเข้ามาแทรกก็ขออภัยนะครับ ผมไม่เคยตั้งกราฟิกให้แบบต่ำต่ำสักเท่าไหร่เลยครับเนี่ย แล้วก็ไม่อยากจะลองด้วย อืม ตั้งไว้แค่นี้นะครับ ทำไมเสียงทีวีมันดังจังครับ ช่างมันเถอะ เล่นต่อ <laughs> ผมนี่ไม่ได้เข้าอันนี้เลยครับ ยากฝุดๆ ผมจะรู้ เดี๋ยวก็รู้แล้วครับ มันยากฝุดๆยังไง ชั้นที่หกสิบสาม อืม เดี๋ยวหยิบไพ่ตายออกมาใช้ก่อนครับ อยู่ไหนเอ่ย เลเวลเต็มแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ไง ไพ่ตายของผมครับ ขออัปเกรดแป๊บ สามดาว เอาอัพ สามดาวนี่แหละไปอัพครับ คือนึกได้บอกไงว่าเสียดาย เสียดาย เอาสามดาวไปอัพเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยเดี๋ยว เก๊กถั่วแดง นี่ซะเลย ไม่ถึงครึ่งซะด้วยครับเนี่ย อืม ใช้ตัวไหนดี ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ <coughs> สำลัก <coughs> ขอโทษครับ มาแล้ว ไม่ค่อยอยากใช้เปลืองครับเนี่ย เอาเหอะ ไม่ต้องอัพแหละ ไปลุยแต่ทั้งทั้งนี้แหละ แค่จัดอุปกรณ์ใส่เข้าไปหน่อย อืม โจมตีเวทสินะตัวเนี้ย ทำไมมันโจมตีระยะไกลครับเนี่ย เอาช่างมัน เอาตัวไหน เอาไหนใส่ไปดี เอาอุปกรณ์อะไรใส่เข้าไปดี พลังโจมตีก็เยอะดีนะ แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมกะจะเก็บ เอาไว้ตอนแบบตัวดีๆนะครับ ห้าดาวแล้วกัน เอาห้าดาวใส่ไปครับ ตัวละครตั้งหกดาวใส่แค่ห้าดาวลงไป ว้า อ้าว เควสอะไรครับเนี่ย เอามาครับ มันเริ่มกันเลย เอ้ย เอ้ย ลืมเปลี่ยนตัวละครเกือบไป ถ้าจะไม่ผิดอันนี้เหมือนว่า อ๋อ โอเคครับ ตัวละครพวกนี้มันจะยากขึ้นนะครับเนี่ย อยากจะบวกตัวละครนี้มาก แต่มันเปลืองไปหน่อย แถมเปลืองนี่คือเปลืองเหรียญนะครับ เอ้ย ทำไมลดเสียงแล้วมันดังอยู่ครับเนี่ย โอ้โห อันตรายละ พักเดียว เลือดจะไปหมดแล้วครับเนี่ย คลิปนี้มันจะเกินยี่สิบไหมครับเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โจมตีทีเดียวไปเลยเหรอเนี่ย โหดไปหน่อยมั้ง เอางั้นติดสถานนัดเดทไปซะเลย อุ้ย โหดเวอร์ เอาอีกแล้ว โอ้โห โหดเวอร์ ยังไม่ทันกด แป๊บเดียวเอง แหม่เลือกตัวละครมาผิดซะแล้ว โอ้เออ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องจัด อย่างนี้มันต้องจัด ไพ่ตายครับ โห โหด ฮิว ฮิวให้ตัวเองก่อนครับ โหดเวอร์ โอ้ยโอ้ยโหดเวอร์ครับ นี่เขาเรียกว่าโหดเวอร์ ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปสู้เลยนะครับเนี่ย อุ้ย โอ้โห ยังดีคืนชีพได้อีกครั้งหนึ่ง แต่คงไป ไปแน่ๆ ไปแน่ๆ เออ นี่ก็ เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรกับตัวหลังนักนะครับเนี่ย จริงสิมีตัวหนึ่งที่สามารถ รู้สึกไม่ค่อยดีใจเลยครับ ที่มีตัวละครหนึ่งที่มัน โอ๊ย กล้าใช้โดนแช่แข็งซะละ เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน นั่นไง มีแต่แพ้กับแพ้ครับงานนี้ ดูสิครับ ตัวที่ใช้เสือแช่แข็งซะนี่ ตายแล้วได้ละ เอาแบบจบจบไปเลยครับ นี่ เอาแบบจบเลยครับ ตัวคืนชีพไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือตัวละครอยู่ตัวเดียว สองตัวแล้วครับ อีกตัวกำลังจะไปแล้ว โอ้ย ตัวโหดสุดเลยมันอยู่ท้ายซะนี่ เอาจัดตัวหลักๆกันนะครับ ยังรอดอีก ไม่ชอบตัวหนึ่งนะที่มันติดสถานะเป็น สถานะหนึ่งครับ อัดอะไร อัดใส่ลงไปก่อนเลยครับ ตอนนี้ ที่กลัวคือกลัวเวลามันจะหมดนะสิครับเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว อัดอะไรใส่ไม่ได้ใส่เข้าไปก่อนเลยครับ จัดการให้เสร็จ ใส่เข้าไปเต็มที่ อุ้ย ก็เล็งแต่ตัวหลังอยู่นั่นแหละ จนเลยตอนนี้เหลือตัวละครอีกตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่ครับ อีกตัวไม่ต้องนับนะครับกระพริบแล้วนั่นแหละ ไม่รู้จะชนะยังไงแล้วนะครับเนี่ย แต่ตัวแม่งอย่างโหดเลยครับ นั่นไงไปแล้วครับ โอ้โหพูดจะไม่ทันขาดคำ ผมเล่นมาสามรอบเลยไม่ยังไม่ชนะสักรอบเลยครับเนี่ย เล่นมารอบที่สามละ นี่รอบที่สี่แล้วนะครับเนี่ย ต้องหาตัวละครเก่งๆกว่านี้หน่อย โหติดสถานะใบซะงั้นอ้าวใหม่ๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถ้าโอกาสยังดีนะครับเนี่ย โอ้ยโหดโหด โอ้โห ขนาดนี้ยังไม่จบอีก เอาละครับ ศึก ศึกนี้นานมาก เหลือตัวละครแค่ตัวเดียว จะชนะได้ไหม แถมเวลาคูลดาวน์แต่ละอัน คูลดาวน์อย่างช้าเลยครับ เจ็ดสิบห้า โอ้โห เจ็ดสิบวินานแน่ ไม่มีตัวฟื้นฟูก็ไม่มีแล้วด้วย แถมเกาะก็ปะ โห โจมตีครึ่งหนึ่งขนาดนี้มีตายครับ นั่นไง โหดเวอร์ เฮ้ย ขอเล่นไปแค่นี้แหละครับ ไงก็ขอจบคลิป อ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอ กันใหม่ในเกมต่อไป หรือว่าคลิปต่อไป เอาเหอะครับ ช่างมัน พูดเสียงเบาไปหรือว่าไม่ค่อยได้ชัดก็ขออภัยไม่ค่อยได้ยินอะไรอย่างนี้ครับ พอดีเล่น พอดีโทรศัพท์มันไม่ได้มีไมค์ ก็เลยพูดใส่ไมค์ไม่ได้ ก็เสียงก็เลยค่อนข้างเบากว่าปกติ อันที่จริงคนพูดก็ต้องเสียงดังกว่าปกติด้วยครับ อันที่จริงที่บ้านผมเสียง ผมไม่ค่อยชอบเสียงดังเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆนะ ผมไม่ค่อยชอบเสียงดังเท่าไหร่ การพูดเนี่ย เอาจริงๆแต่บางครั้งผมก็พูดเสียงดังครับ เอาจริงๆผมไม่ชอบพูดเสียงดังแค่นั้นแหละครับ ขอจบคลิปแล้วนะครับนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรละ